ในการลงจังหวะ ในคีย์บอร์ด เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ ให้ไปที่ เมนู ในนี้นะครับ จะปรากฏ เมนูหนึ่งเมนูสอง ให้เราใช้ศร ชี้ ตรงนี้นะครับแท็บ คลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อจะเป็นตัวเลือกนะครับอันนี้ มันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่เมนูหนึ่งผมจะคลิกไปที่เมนูสองก็คลิกปุ่ม ศรชี้ขวามือมันก็จะเลื่อนไปที่เมนูสอง ทีนี้ในเมนูเมนูสองนี้นะครับมันจะมีคำว่าตรงนี้นะครับ expansion ตรงนี้ ให้เราใช้ ศรชี้สี่ทิศทางนี้ที่จะเลือกนะครับไปทางขวาผมก็จะเลือก นะครับตัวนี้ไปทางซ้าย ตัวบนตัวล่าง แต่ตัวนี้ผมต้องการที่จะมาทางขวาผมก็คลิก ศรชี้กลุ่มปุ่มขวามือมันก็จะไปที่ expansion จากนั้นนะครับก็กดไปที่ enter คือถ้าเราเลือกเมนูไหนแล้วเราจะเลือกใช้งานเราต้องกด enter กด enter นะครับ กด enter ตรงนี้นะครับจะปรากฏ เมนูให้เลือกอยู่สองอันก็คือ Pack Installation ก็คือการติดตั้งโปรแกรม เราคลิก enter นะครับ คลิก enter ตรงนี้มันก็จะมีไฟล์ให้เลือกที่ผมลงไว้ในแฟลชไดรฟ์ เราก็ใช้ศรชี้ ปุ่มซ้ายปุ่มขวามือนะครับเลือกหาไฟล์ ตัวติดตั้ง ซึ่งผมตั้งชื่อไว้ ว่า เอส เอ็กซ์ หกร้อย ตัวนี้นะครับ เอส เอ็กซ์ หกร้อย เป็นชื่อไฟล์นะครับไม่ใช่โฟลเดอร์นะครับเมื่อเราได้แล้วเราก็กด enter ครับ ทีนี้เมื่อเรากด enter แล้ว ตรงเมนูมันจะมีคำว่า install install นี้มันจะตรงกับหมายเลขหกนะครับ จะตรงกับหมายเลขหกนะครับตัวนี้ install มันตรงมันตรงกับหมายเลขหก ให้เราใช้หมายเลขหกตัวล่างนะครับกดหนึ่งครั้ง ตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้ว่า start install now เอส เอ็กซ์ หกร้อย กดโอเค โอเคนี่มันจะตรงกับหมายเลขเจ็ด นะครับตั้งนะครับ กดหมายเลขเจ็ด ตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่า ตัวเก่าที่เราเราเคยลงไปแล้วนะครับที่เป็นแซมนะครับผมมันจะถูกลบทิ้งหมดจะจะเป็นตัวใหม่ ตรงนี้ กดเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่งโอเคมันจะอยู่ตรงเลขเจ็ดนะครับกดเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะถามอีก start installation เราก็กดเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง เราก็รอครับผม ตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับ ในขณะที่ติดตั้งเนี่ยห้ามปิดเครื่องเด็ดขาดนะครับ มันจะช้าเร็ว มันก็จะอยู่ที่ข้อมูลว่าเยอะหรือน้อยขนาดไหน ส่วนมากก็ประมาณสองนาทีครับผม จนกระทั่งตรงนี้มันเต็มมันก็จะขึ้นคำว่า complete แสดงว่าเสร็จสิ้นการติดตั้ง เรียบร้อย โอเค โอเค แล้วก็กดเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่งเจ็ดตัวล่างนะครับผม มันก็จะรีสตาร์ทเครื่องก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม